สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อเร็วๆ นี้กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยชุดช่างพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ชุดขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล ชุดช่างพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล ขนาด 6 นิ้ว ลึก 90 เมตร ที่บ้านเกาะยวน หมู่ที่ 3 ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล ขณะนี้ขุดเจาะได้ 6 เมตร ปริมาณน้ำที่คาดว่าจะได้รับ 5 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ราษฎรได้รับประโยชน์ 26 ครัวเรือน ณ บ้านเกาะยวน หมู่ที่ 3 ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล และนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ